คนโก้เขาทำผมทรงนี้เขาหน้าเด็กเนาะทุกคน อันนั้นคือปฏิทินนะทุกคนปฏิทินที่เขาจะแจกน้องเอามาทำมาแจก พี่น่าจะอยู่ใน stream live แหละ ของน้องกับวงดนตรีน้อง ไม่ใช่ปฏิทินที่น้องจะขายนะ คือแบบ คนโก้เขาทำทรงผมทรงนี้แล้วมันดูหน้าเด็กอะ ดูเด็กไปเลยอะทุกคน เนาะ ชินกับ ทุกทีเราชินกับทรงนี้สมัยก่อนที่น้องจิ้นกัน แต่บุ๋มก็ชอบนะทรงเนี้ย แต่น้องไม่ชอบเพราะว่าน้องเขาแบบ คือแบบว่ามันคงแยงตามันยาวอ่ะ คงแยงตานางน่ารัก คนโก้นางน่ารัก น้อง entertain คนเก่ง นุกด้วยความเขาพูดเก่งด้วย แล้วน้องกล้า กล้าที่จะทำกล้าที่จะแสดงกล้าที่จะพูด กล้าที่จะเล่น เขามีเสน่ห์ตรงเนี้ยนุก เวลาอยู่บนเวทียิ่งมีเสน่ห์มาก ร้องเพลงเล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย น้องมีเสน่ห์มาก แต่ปลายๆอ่ะ จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะ ปลายๆยืนอยู่เฉยๆก็น่ารักทุกคน แล้วดูไม่เบื่อเลย ยอน้องแล้วหนึ่ง นี่แหละทุกคนรักเขาขายบ้านขายนาขายรถเหมือนเดิม แล้วไปอยู่วัด
ขนาดยังไม่เมาเนี่ย <laughs> ยังลอง เพราะมองอยู่เมื่อกี้ ว่าพี่นุชหรือเปล่าวะ สวยขึ้นสวยขึ้น สวยขึ้นสวยขึ้นตั้งแต่แรกๆเลย จำก็คุ้นๆอยู่ ใช่เปล่าวะ ไม่กล้าทักท้วงไง กลัวทักผิดเพราะว่า ชีวิตเป็นนักร้องทักคนผิดมาโดยตลอดเลย จำชื่อ FC ไม่ได้สักที เพลงไหนไหมเรา บอมีแล้ววะฮะ นะครับเอาอยากพิเศษอยากฟังเพลงไหนไหม ให้ร้องเพลงไหนไหม วิอะไรหลายใจ โอ้ย อันนี้มันเพลงตัวเองค่อยไปฟังในคอนเสิร์ตเพลง ตลาดก็มาฟังอยู่นี่ มีม ไม่ลองให้เพลงผู้ใดเนาะ เอางี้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  เอา แหลงพ่อขุนได้ไหมพี่ นักดนตรีลิสแบนไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ เคยฟังไหมแหลงพ่อขุน ร้องสดได้ไหม ร้องยังไงนะ แรงวานวานไม่ค่อยได้ใช่แต่คำว่ากูมึงใหญ่ที่มาเลี้ยววานไม่ถึงจึงพบมึงคนนี้ กูรักมึงสุดหัวใจไม่รู้อีเท้าไหนดีแต่พอเขาแค่มึงยับนี้ห่างกัน แรงพอคุณไม่ค่อยซึ้ง มึงจึงรับไม่ได้ มึงชอบกำเนิดสไตล์แบบเกาหลีพวกนั้น ความจริงใจและรักแท้ ไม่น่าสูญพันธุ์บางภาษาไทยที่กูใช้นั้น กูว่ามันน่ารำคาญมามึงเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกข้างซ้าย กูยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ทรมาน ผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหนมึงใส่ไม่สงสารกูคนบานบานที่ห้ามสาบานว่ารักมึง จนถึงวันตาย อุ้ยได้ไงวะฮะ มาไงวะ ตอบอีกพี่ตอบอีกโตกาตองแพ้แต่มึงให้กูแลกตา อีกฝรั่งแบบฉันรักเธอรู้ไหม ความจริงใจและรักแท้ ไม่น่าสูญพันธุ์ ที่กูใช้นั้น กูว่ามันน่ารำคาญอ้าวกูเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกข้างซ้าย กูยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ทรมาน กูผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหนมึงใส่ไม่สงสารกูคนบ้านบ้านห้ามสาบานว่ารักมึงว่าไงจนถึงวันตายโอ้โหร้องได้ไงวะ พี่ลิสแบนก็เริ่มจะซึมซับแล้วแหละเริ่มจะซึมซับแล้วจากที่เขาเคยเล่นมาเป็นสคริปต์เป็นแบบเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนแบบเป็นระเบียบมา เริ่มแล้วแหละตอนนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้แหละ อะไรนะ ตามทันอยู่แต่โอ้โหช่วยบอกเขาเป็นวันหน่อยได้ไหม <laughs> เซซิงแบนนะเขาชินแล้วเอ้ยไอ On the Last เขาชินแล้วOn the Last มันนี่ปกครองปากเนาะ เรียกสิงแบนมาตลอด On the Last เขาชินแล้วเนี่ยอันนี้กำลังชิน แล้วตบมุกแล้วนี่พี่ปุ้ยตี10นะพี่ปุ้ยตี10เหมือนว่า คือแกไม่แกลดงานในวงการแกมาเล่นดนตรี ก็เป็นเกียรติมากๆปุ้ยตี10รู้จักเบนซ์เมืองเลยไหม เจ็บ เบนซ์เมืองเลยอ่ะ นี่ไง อันนี้ก็เบนซ์เมืองเลย อันนี้กำลังหาอยู่เดี๋ยวกำลังหาคนเหมือนอยู่ ใคร ไหนก็โอ้ยไม่เหมือนหรอก ไม่เหมือนหรอก อันนี้เหมือนนิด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  หนุ่มกะลานิดนิด นี่ หนุ่มกะลาในเวอร์ชั่นที่ ตันขึ้น หนุ่มกะลากินเยอะเมื่อ2 ปีที่แล้ว ก็เลยตันขึ้น โอเคครับพี่น้อง FC ทุกท่านเดี๋ยวเราเจอกันค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Wristband นะครับผมขอบคุณมากๆที่ให้พวกเราได้ มาที่นี่เป็นเวทีที่2นะครับฝากด้วยนะครับฝาก Wristband ไปในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเจอกันคืนนี้ครับขอบคุณครับ
โอเคนะฮะก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ผมจะเปิดเสียง กล้องตองรอไว้นะฮะเดี๋ยวรอน้องลงเวทีแป๊บหนึ่งเนาะ นะครับแล้วก็ ตัดภาพตรงนี้ไว้ก่อนนะครับไม่ได้ฟังแล้วฮะ <laughs> เอาเช็คระบบเสียงหน่อยโอเคไหมผม ให้เขาปรับ kick drum ลงนิดเดียวแล้วก็ตอนแรกเอาดนตรีลงดนตรีมันลงเยอะไป นะครับเสียงร้องมันเลยโดดตอนนี้ดันเสียงดนตรีขึ้นมานิดนึงให้แต่ว่าจะให้ต่ำกว่าร้องนิดนึงเนาะเพราะว่าจะได้ฟังเสียงร้องชัดๆโอเคไหมครับแบบนี้ ส่วนเรื่องเวทีเดี๋ยวแก้ให้นะครับเรื่องเวทีเดี๋ยวหาพาเลต มาวางเพื่อจะให้ศิลปินดูสูงขึ้นนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปหาพาเลตที่ร้านอยู่ยังไม่เจอพาเลตแล้วปกติเราจะมีโต๊ะที่เอาไว้ให้ศิลปินยืนสูงขึ้นเพราะว่าผมเห็นหน้างานแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาพาเลต ตอนนี้เช็คเสียงให้ผมก่อนนะครับเสียงโอเคไหม จากที่ปรับไปชัดเจนเนาะผมพยายามจะเน้นเสียงร้องให้ชัด นะครับแต่ดนตรีอาจจะเบาไปตอนแรกแต่ว่าปรับขึ้นให้อีกนิดนึงนะฮะ เสียงไม่โอเคเนาะโอเคแล้วขอบคุณครับ เสียงชัดเจนโอเคครับขอบคุณมาก แค่ต้องใช้โดรนเดี๋ยวผมจะยกศิลปินสูงขึ้นเพราะว่าไม่สามารถทำให้หน้างานต่ำลงได้เพราะว่าถ้าต่ำลงก็คือต้องมุดดูใต้โต๊ะแล้วฮะป๊าด เดี๋ยวจะยกศิลปินให้สูงขึ้นกำลังไปหาพาเลทอยู่นะครับกำลังประสานงานกับทางร้านแล้วก็ฝากคุณเกลนะครับ หาพาเลทมาให้น้องยกยืนสูงขึ้นอีกสักนิดนึงประมาณ 30-50 เซนนะครับขอบคุณครับจากใครเอ่ย อภิรดีนะอยู่หาดใหญ่ อ๋อได้ขอบคุณมากครับจะให้น้องๆทานกัน ขอบคุณครับอ่ะ เดี๋ยวผมกำลังหาพาเลทอยู่ จะยกน้องให้สูงขึ้นประมาณสัก 30-50 เซนแล้วเราก็จะเห็นน้องเต็มตัวแล้วนะแล้ว คนที่ยืนหน้ากล้องจะไม่มีนะครับจะให้คนที่อยู่ในกล้องอะไรนะ มีปลั๊กไฟเหลือไหมคะจะเสียบชาร์จใช่ไหมนี่ไง ที่เลขาหนึ่งคุณเลขาช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4เตรียมไว้ให้5ช่องครับคุณเลขาครับคุณเสียบ